สวัสดีค่ะ วิกฤตในช่วงนี้นะคะ โดยเฉพาะวิกฤตโควิดแบบนี้นะคะ ใครที่ตกงานนะคะกำลังอยากจะหางานทำนะคะ อยากมีรายได้เสริมนะคะ รายรับไม่พอรายจ่ายนะคะ วันนี้แนะนำแอปพลิเคชันนี้ค่ะ สามารถทำงานได้ที่บ้านนะคะ และทำงานออนไลน์ค่ะ ไม่ต้องเดินทางออกไปข้างนอกนะคะ แอปพลิเคชันที่ว่านี้คือแอปพลิเคชัน Shopgenic ค่ะ วันนี้นะคะสามารถสร้างรายได้กับแอปพลิเคชันด้วยมือถือแค่เครื่องเดียวนะคะ เดี๋ยววันนี้ค่ะ เนจะมาโชว์รายได้ให้ดูนะคะ ว่าวันนี้นะคะเนทำรายได้ไปเท่าไหร่แล้วนะคะ วันนี้ค่ะเนมีรายได้เท่านี้ค่ะนี่เลยเห็นไหม รายได้วันนี้นะคะ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะทำมา ยี่สิบห้า วันนะคะเริ่มเริ่มทำงานวันที่หนึ่งนะคะเดือนสิงหาคมที่ผ่านมานี่เองค่ะ วันนี้นะคะเนรับรายได้จาก Shopgenic ไปแล้วนะคะ สองแสนสองหมื่นสามพัน กับ หกสิบห้า บาทค่ะ เป็นไงคะ บอกเลยนะคะทำงานที่นี่นะง่ายมากๆค่ะเราสามารถที่จะช้อปปิ้งนะคะ รายจ่ายไม่ว่าจะเป็นค่าน้ำค่าไฟ ค่าบัตรเครดิตนะคะ ค่า Tops ซูเปอร์มาร์เก็ตบิ๊กซีนะคะ Power Buy นะคะ ร้านค้าต่างๆนะคะ มากมายของประเทศไทยที่เป็นร้านค้าดังๆ ไม่ว่าจะเป็น Shopee Lazada เองนะคะ เราสามารถนะคะใช้จ่ายได้ตามปกติค่ะ และเราสามารถได้เงินคืนจากแอปพลิเคชันนี้ด้วยนะคะ และยังไม่พอค่ะ ถ้าวันนี้นะคะ เรามีเพื่อนที่เรารู้จักนะคะ ที่ต้องจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าบัตรเครดิตอยู่แล้วนะคะ เราสามารถได้เงินคืนจากเพื่อนไปด้วยค่ะ ไม่พอนะคะ วันนี้ค่ะนี่เลยโหแอปพลิเคชันใหม่ล่าสุดคืออัปเดตจาก ซี อี โอ เลยนะคะ ก็คือสามารถที่จะเช็คเบี้ยประกันรถยนต์ได้ วันนี้นะคะ ใครนะคะที่จ่ายค่าประกันรถนะคะเราไม่เคยได้เงินคืนนะคะ Shopgenic นะคะ จ่ายค่าประกันรถวันนี้นะคะ ได้เงินคืนไปเลย และที่สำคัญนะคะ งานตรงนี้นะคะไม่ได้ยากอย่างที่คิดค่ะ เพราะว่าแอปพลิเคชันนี้นะคะ เรามีระบบในการสอนงานนะคะ แบบตัวต่อตัวเลยนะคะ อย่างเนเองเนี่ยเนเองก็ไม่ได้มีประสบการณ์ในการทำงานทางด้านนี้นะคะ เนก็สามารถเข้าไปเรียนรู้ในกลุ่มที่เขาสอนแล้วเขาจับมือสอนกันแบบว่าแบบจับมือสอนรายคนเลยนะคะ แล้วก็คอยจดนะคะ คอยเรียนรู้นะคะ จนวันนี้ค่ะทำงานมาได้ประมาณ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก วันเนี่ยรับรายได้ สองแสน กว่าบาท และที่สำคัญค่ะ สามารถทำงานที่บ้านได้ไม่ต้องออกจากบ้านนะคะ ดูค่ะนะคะบรรยากาศที่นี่นะคะก็คือบ้านของเนเองนะคะ แล้วก็นี่ค่ะเลี้ยงลูกไปด้วยนะคะ แล้วก็ทำ Shopgenic ไปด้วยค่ะนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากมีรายได้แบบนี้นะคะ เนบอกเลยนะคะ วันนี้เนจับมือสอนทุกคนนะคะ พิมพ์คำว่าสนใจมาเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเนจะสอนและบอกวิธีการค่ะว่าทำยังไงนะคะ ที่จะมีรายได้หลักหมื่นหลักแสนกับ Shopgenic ได้ค่ะ